หากเราย้อนเวลากลับไปสักประมาณ 6 ปีที่แล้วครับโรเมลู ลูกากูจะเป็นกองหน้าตัวท็อปของยุโรปที่ใครๆก็อยากได้ตัวมาล่าตาข่ายให้กับทีมทั้งเรื่องความแข็งแกร่งสูงใหญ่มีสปีดที่ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยที่สำคัญคือมีสถิติการยิงประตูอยู่ในขั้นยอดเยี่ยมแต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันบิ๊กรอมกลายเป็นตัวตลกในสายตาของแฟนบอลกลายเป็นไอ้ตู้ที่ตอนนี้ไม่มียักษ์ใหญ่ทีมไหนอยากจะได้ตัวไม่ว่าจะเป็นเชลซีต้นสังกัดหรือว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสทำไมสถานะของลูกากูถึงได้เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้จากกองหน้าตัวท็อปที่เคยยิงให้เอเวอร์ตัน 25 ประตูต่อปีได้ย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถานะเป็นแชมเปี้ยนแห่งสคูเดโตถึงกลายเป็นนักเตะที่ถูกตราหน้าว่าเป็นไอ้ทรยศขนาดนี้เราจะพาไปรู้กันครับถ้าหากจะให้พูดถึงนักเตะที่ถูกปล่อยตัวและกลายเป็นหมาหัวเน่าเมื่อกลับมายังสโมสรเดิมหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของโรเมลู ลูกากูอยู่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเชลซีต้นสังกัดแท้จริงของบิ๊กตู้ไม่ต้องการอยากได้ตัวกลับมาแล้วพร้อมอยากขับไสไล่ส่งให้ย้ายไปอยู่ทีมอื่นเร็วๆด้วยซ้ำจริงๆแล้วสิงห์บลูลงทุนในเม็ดเงินมหาศาลในการเอาตัวลูกากูมาร่วมทีมถึง2รอบครั้งแรกเชลซีไปซื้อตัวลูกากูมาจากอันเดอร์เลชที่เบลเยียมมาปี 2011 ตอนนั้นเพิ่งอายุ 18 ทำให้โอกาสลงสนามอย่างน้อยนิดถูกปล่อยตัวไปหาประสบการณ์กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก่อนจะขายไปกับเอเวอร์ตันด้วยราคา 28 ล้านปอนด์ส่วนครั้งที่ 2 ลูกากูกลายเป็นหัวหอกยอดดาวยิงของยุโรปซัลโวให้กับอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์สคูเดโตมาครองอย่างยิ่งใหญ่แต่ทว่าความใฝ่ฝันของเขาคือการอยากกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งทำให้เชลซีตัดสินใจซื้อตัวกลับมาด้วยราคาสูงถึง 97.5 ล้านปอนด์แต่ทว่าการกลับมาครั้งนี้ลูกากูกลับทำตัวไม่เป็นมืออาชีพเมื่อเขาไปสัมภาษณ์ผ่านสื่อสกายอิตาเลียว่าไม่แฮปปี้ในการย้ายมาเล่นกับสิงห์บลูภายใต้การคุมทัพของโทมัสทูเคิลหลังไม่ได้เป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอยิงได้แค่ 7 ประตูรวมไปถึงแท็กติกการเล่นที่ไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่พร้อมกับเปิดใจว่าอยากกลับไปเล่นกับอินเตอร์อีกครั้งซึ่งหลังจากบทสัมภาษณ์นั้นออกไปครับลูกากูก็โดนด่าไปทั่วทุกสารทิศกลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลทีมตัวเองไม่ชอบขี้หน้าเพราะมันเหมือนเด็กใจเสาะที่ไม่ได้ลงสนามและไปร้องงองแงผ่านสื่อแม้ว่าท้ายที่สุดบิ๊กตู้จะออกมาขอโทษกับการกระทำของตัวเองแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแถมฟอร์มการเล่นก็ออกทะเลไปไกลลงมาแล้วไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับเชลซีได้สุดท้ายเชลซีก็ยอมปล่อยให้ลูกากูกลับไปทำตามหัวใจกับอินเตอร์มิลานในสัญญายืมตัวและนั่นเป็นเหมือนการตัดขาดระหว่างบิ๊กตู้กับแฟนบอลเพราะต่อให้ตอนนี้ลูกากูกลับมารายงานตัวซ้อมกับเชลซีทั้งที่เชลซีไม่มีนักเตะกองหน้าตัวเป้าแต่ทว่าลูกากูไม่อยู่ในแผนการทำทีมของพี่พอตอีกต่อไปเราไปถึงสาวกเดอะบลูก็ผลักไสไล่ส่งไปแล้วเรียกว่ารอวันโดนขายออกจากทีมก็เท่านั้นความหมั่นไส้ทำให้เชลซีไม่ต้องการลูกากูอีกแล้วมันก็เกิดขึ้นจนได้เพราะในวันที่ย้ายกลับไปตายรังที่งูใหญ่เขาไปให้สัมภาษณ์แบบหวานหยดประมาณว่าขอบคุณทุกคนที่ทำให้ตัวเขาและครอบครัวรู้สึกเหมือนอยู่บ้านรวมไปถึงแฟนๆที่ให้การสนับสนุนและความรักแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งมันก็เป็น pattern รูปแบบเดิมๆเวลาที่ลูกากูย้ายไปอยู่กับทีมไหนแม่งก็พูดแบบเนี้ยแต่ทว่าการย้ายกลับมาอินเตอร์ครั้งนี้ของลูกากูนะครับเขาไม่ได้เป็นคนสำคัญมากเหมือนตอนที่ช่วยทีมคว้าแชมป์สคูเดโตเพราะว่ามีบทบาทสลับเป็นตัวจริงกับตัวสำรองเนื่องจากซิมิโอเน่อินซากิมักเลือกใช้เอดินเซโกเป็นหน้าคู่ประจำการแต่อย่างน้อยลูกากูก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับทีมยิงได้10ลูกรวมไปถึง3ประตูบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ดังนั้นลูกากูยังถือว่ามีประโยชน์เป็นอาวุธที่สามารถกระซวกไส้คู่แข่งได้อยู่ยิ่งเอดินเซโก้ย้ายไปอยู่กับเฟเนบาเช่เรียบร้อยทำให้โอกาสของลูกากูน่าจะมีมากขึ้นถึงแม้ว่าตัวเขาจะสร้างคอนเทนต์บ่อยๆยังยิงจ่อๆก็ไม่เข้าสกัดลูกยิงของเพื่อนที่กำลังจะเป็นประตูอยู่ก็ตามซึ่งเรื่องนี้อินเตอร์เชื่อว่าลูกากูยังมีทีเด็ดช่วยทีมจึงต้องการเจรจากับเชลซีเพื่อจะดึงนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปซึ่งก็มีรายงานว่างูใหญ่จะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวอีก1ซีซั่นพร้อมออปชั่นซื้อขาดประมาณ25ล้านปอนด์แต่ทว่าเจรจาอย่างไรก็ไม่ลงตัวเนื่องจากบอร์ดบริหารสิงห์บลูต้องการค่าตัวประมาณ42ล้านซึ่งก็ไม่รู้ว่าลูกากูคิดว่าตัวเองหล่อเลือกได้หรือเปล่าเพราะว่าในช่วงที่อินเตอร์กับเชลซีกำลังเจรจากันอยู่ทางงูใหญ่จับได้ว่าบิ๊กตู้แอบไปทำดีลลับกับยูเวนตุสซึ่งเป็นอริกันโดยตรงทำให้บอร์ดบริหารอินเตอร์รับไม่ได้ที่ถูกหักหลังจึงหยุดการเจรจาทันทีในขณะที่แฟนบอลเนรัสซูรี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟพร้อมกับตราหน้าลูกากูว่าเป็นไอคนทรยศทั้งที่เคยจูบตาสโมสรและบอกว่าอินเตอร์เหมือนบ้านก็ทิ้งท้ายด่าลูกากูว่ามึงไม่รู้จักกระทิงแดงเพราะว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงจากนักเตะที่ผู้คนมองว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นดาวค้างฟ้ากลายเป็นตัวคอนเทนต์ที่ลงมาแล้วสร้างเรื่องตลกมากกว่าผลงานในสนามเสียอีกเรียกว่าภาพลักษณ์ของบิ๊กตู้ตอนนี้เป็นแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรมากมายอีกต่อไปแล้วซึ่งทันทีที่ดีลลับถูกแฉออกไปนะครับก็มีแฟนบอลไอหมาลายจำนวนหนึ่งรวมตัวกันที่หน้าสโมสรเพื่อจะต่อต้านไม่ทีมเซ็นลูกากูเข้ามาโดยตะโกนแบบพร้อมใจกันว่าโคตรแม่งเอ้ยพวกเราไม่เอาลูกากูโว้ยแค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่าผู้คนรักลูกากูมากเพียงไหนขนาดแค่มีข่าวก็โดนสาปส่งกันแล้วเดิมทียูเว่ต้องการลูกากูมาร่วมทีมโดยมีข้อแม้ว่าดูซานวลาโฮวิชต้องย้ายทีมแล้วเท่านั้นซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเราคงจะไม่ได้เห็นบิ๊กตู้ในสีเสื้อของไอ้หมาลายอีกแล้วแน่นอนนี่แหละครับเป็นชะตาชีวิตล่าสุดของโรเมลูลูกากูที่ใครๆก็ไม่รักเขาอย่างแท้จริงยังไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเชลซีก็ไม่เอาดังนั้นทางออกสุดท้ายนะครับไม่แน่ว่าลูกากูอาจต้องย้ายไปตามเทรนด์คือไปล่าตะข่ายล่าเงินในลีกซาอุเอาละนะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ